ใส่ลงไป กะเพราใส่ลงไปมะนาวใส่ลงไป สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาทำอาหาร ทำไก่บ้านไม่ใช่ไก่บ้านธรรมดาครับไก่บ้านคอนโดครับ
หืม บ้านสองชั้นครับผม
อันนี้เมนูอะไรพี่เราทำอ่ะ
อันนี้ต้มไก่ครับต้มไก่ ไก่สวรรค์ครับผม
ฮะ
ไก่สวรรค์
ไก่อะไรสิ เงียบกิ๊บ
ไก่กินแล้วทำให้รู้สึกว่าได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
ก็ ก็อุปกรณ์ก็มีนะครับ ตะไคร้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ไก่นะครับอันไก่ที่หั่นมาจากค่ายแล้วครับ
ไก่ตัวนี้มันพลีชีพแบบเสียสละชีวิต
คือว่า มันเป็นไก่แบบไม่เราไม่ได้แบบฆ่ามาเองนะเนาะ ว่าเขายอมแบบไก่นี่มันยอมตายมาเพื่อพวกเราเลยนะ
เนี่ยไก่ตัวนี้แบบ มีดเนี่ยวางอยู่เงี้ย วางอยู่เงี้ยวิ่งมาแล้วก็เอาคอแบบ
อ๋
เนี่ยไปปัก
อคอแบบปึ๊ก
ตาย <laughs> อยากตาย
นี่ครับการใส่ตะไคร้ครับ อันนี้ตามหม้อแล้ว น้ำกำลังเดือดเลยเนี่ย อุปกรณ์ก็มีเยอะนะครับเนี่ยมันครบมือมันอ่ะ อันนี้ขาใช่ไหม
ค่ะ
ขานี่ผมรู้สึกว่าผมไปขุดมาจากที่ไหนนะ
เนี่ยไอ้ วัดเขาเลียซานครับ ขานี้มีค่ามากกว่าไอ้นี่นะครับ ไอ้อะไรนะโสมอะโสม
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร
อันนี้เห็ดนะครับใส่เห็ดด้วยนะเห็ดอะไรเนี่ยพี่ เห็ดนี่พวกผมไปเก็บมาจาก รู้สึกว่าจากเขาเขียวอะบิ๊กเมลเทนนะครับ พอผมไปเก็บมาเสร็จปุ๊บเขาก็สั่งปิดปั๊บเลยครับ
ทำไมถึงสั่งปิดนะ
<laughs> ไม่เล่น
อ๋อลุงสั่ง
ลุงสั่ง ใส่เข้าไป เดือดแล้ว
สดไม่มีนี่หว่า
พริกสดอะ
เออ
ไม่มีเดี๋ยวก็มีเองอะใส่พริกแห้งได้ไหม
ได้
นี่การทำอาหารอยู่บ้านๆครับ เดือดแล้วเดือดแล้วหุ้ยน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ไก่นะครับขั้นตอนต่อไป
เนื้อตัวเหี้ยต้องให้เพื่อนที่เหี้ยช่วยมาแจม
นี่ใส่ไปแล้วครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเนื้อมึงผสมเนื้ออะไรเปล่าวะ ครับ
อ่ะ
<laughs> อันนี้กินกันสองคนนะเนี่ย ไม่เยอะหรอก เอ้ยเหล้าขาวเราอยู่ไหนเหล้าขาว
ในห้อง
ในห้องนะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมซื้อนี่มา ที่ดองเหล้าอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวเราเอาวิ่งไปซื้อให้ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวปรุงแล้ว นี่วัชรพลนี่ก็เป็นครอบครัวมือหนึ่งของค่ายพีเคครับมือนี้มือหนึ่งนะครับ
อีกมือหนึ่งอ่ะ
ขาด หอมหั่นอันนี้หอมอะไรพี่
อันนี้หอมที่เอาไว้
หอมเปรย์
นอนอันนี้นอนได้นะ
หอมอะไรสิ
หอมเปรย์
แล้ว เบาแก๊สนะครับเดือดแล้วก็เบาแก๊ส
อันนี้กินได้แล้ว
ปลาใส่ลงไป ผงชูรสใส่ลงไป แต่ตักเยอะมาเพื่อ ให้เขารู้ว่าเราจะใส่เยอะ
ใช่
พริกป่นใส่ลงไป
พริกบน
ป่น ใส่ลงไป เผ็ดใส่ลงไป กินไหมพี่ กินข้าวกับผมอ่ะ
ไม่กิน
ไม่ทำไมอ่ะ
โอ้ดูแล้วน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากินดิ
นี่
ฝีมือวัชรพลอยู่แล้ว
ทำมันเอง
โอ้โห ระดับนี้ละ
ไก่ที่ไหน
ฮะ
ไก่ที่ไหน
ไก่ ผมไปไล่จับมาจากที่ไหนนะ
เขาคิดจะพูด
เขาที่
ผมไล่จับมาพี่ไหนพี่ลองชิมดิพี่
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ อ๋อดูพี่ดูพี่ แต่น่ากินนะ
กิน
ยอดอ่ะ
ได้ไงวะเก่งว่ะพี่ยังทำไม่เป็นเลย โอ้
มะนาว ใส่ลงไป รสดีใส่ลงไป แล้วก็คน คนให้เข้าที่ พริกสดใส่ลงไป พริกแห้งดีกว่าพริกแห้งพริกสดไม่มีก็พริกแห้งไปก่อน หอมเปรย์ใส่ลงไป กะเพราใส่ลงไป อันนี้เอามาทั้งต้นเลยเนี่ย กะเพรา คน เทใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ สุดยอด